ค่ะวันนี้นะคะเรามาเรียน HSK 4 นะคะ เป็น part คำศัพท์ EP ที่ 2 กับ Chinese by P'June กันนะคะคำแรกเลยค่ะ 失望失望ผิดหวัง 失望ผิดหวัง หลี่เม่าหลี่เม่า มารยาทหลี่เม่า มารยาท ข่งผ้าข่งผ้า เกรงว่า กลัวว่า ข่งผ้า จีต้งจีต้ง ตื่นเต้น จีต้ง ตื่นเต้น เจียนอี้เจียนอี้ เสนอ ข้อเสนอ เจียนอี้ เสนอ ข้อเสนอ โชเยียนโชเยียน สูบบุหรี่ โชเยียน สูบบุหรี่ ฉูฝางฉูฝาง ห้องครัว ฉูฝาง ห้องครัว 伤心伤心เสียใจ เศร้าใจ 伤心仍然仍然ยังคง 仍然ยังคง 缺少缺少ขาดแคลน缺少ขาดแคลน顺序顺序ลำดับ顺序ลำดับ推迟推迟เลื่อนออกไป推迟เลื่อนออกไป危险危险อันตราย危险อันตราย提醒提醒เตือน提醒เตือน相反相反ตรงกันข้าม相反ตรงกันข้าม消息消息ข่าว消息ข่าว至少至少อย่างน้อย至少อย่างน้อย安全安全ปลอดภัย安全ปลอดภัย保证保证รับรอง保证รับรอง调查调查ตรวจสอบสำรวจ调查放松放松ผ่อนคลาย放松ผ่อนคลาย工资工资เงินเดือน工资เงินเดือน付款付款ชำระเงิน付款ชำระเงิน 规定规定กำหนด
그래 너 요새 너 조금 이상해졌어.
规定กำหนด
자꾸만
过程过程กระบวนการ过程กระบวนการ
고민이 생겼니?
关键关键ปัจจัยสำคัญ关键ปัจจัยสำคัญ
가 내배웠었던 현재 진행형 같아.
冷静冷静ใจเย็น冷静ใจเย็น
움직여.
批评批评วิจารณ์批评วิจารณ์
아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은
偶尔偶尔บางครั้งเป็นครั้งคราว偶尔ค่ะจบไปแล้วนะคะกับคำศัพท์ HSK 4 EP ที่ 2 นะคะกับ Chinese by P'June นะ
여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉 잉잉잉 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면.